อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ จบลงไปแล้วสำหรับเกมปรีซีซั่นนัดที่ 2 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เดินทางไปโชว์ฝีเท้าที่ออสเตรเลียก่อนลงสนามเอาชนะเมลเบิร์นไปได้ 4-1 ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทในยุคของเอริกเทนฮากได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด 90 นาทีในเกมล่าสุดมีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจทั้งเรื่องของผลงานส่วนตัวนักเตะรวมไปถึงองค์ประกอบโดยรวมของทีมจะมีประเด็นอะไรที่น่าติดตามกันบ้างคลิปนี้เล่าให้ฟังหมดเลยครับ นี่เป็นอีกเกมที่เอริกเทนฮากเลือกชุด 11 ตัวจริงในรูปแบบจัดหนักจัดเต็มซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ 3 ตำแหน่งจากเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลที่กรุงเทพนั่นคือทอมฮีตันและมูเฝ้าแถวแซนดาบิดเดคิอาแฮร์รี่แม็กควายสลัดอาการบาดเจ็บลงสนามแทนที่ราฟาเอลวารานรวมไปถึงแอนโทนีอีลังกาได้ออกสตาร์ทแทนมาคาแรดฟอร์ดส่วนในรายอื่นๆนะครับยังอยู่กันพร้อมหน้าทั้งวิกตอร์ลินเดโลฟลุคชอคู่หูแม็กโทมิเนเฟร็ดรวมไปถึงบรูโน่แฟร์นันเดสก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังเทนฮากจะทยอยเปลี่ยนนักเตะออกแบบยกชุดสลับหมุนเวียนให้ทุกคนได้มีโอกาสลงโชว์ผลงานในสนามและก็พิสูจน์ตัวเองว่าดีพอในการเป็นทางเลือกของเขาในซีซั่นหน้าดังนั้นเราจึงได้เห็นดาวรุ่งหลายๆคนนะครับลงไปโชว์ฝีเท้าไม่ว่าจะเป็นอีธานและชาลีซาเวสซีดานอิกบาลเรียกได้ว่าแฟนบอลที่ออสเตรเลียได้ชมผลงานของนักเตะกันแบบจุใจทั้งตัวหลักและเหล่าดาวรุ่งทุกคนซึ่งก็อย่างที่กล่าวไปในช่วงครึ่งหลังครับเทนฮากจัดการเปลี่ยนโฉมหน้าของผู้เล่นแบบยกทีมมีเพียงทอมฮีตันที่ได้โอกาสเฝ้าเสาแบบต่อเนื่องเท่านั้นซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นคือผลงานของเหล่าดาวรุ่งปีศาจแดงหลายคนน่าสนใจเป็นอย่างมากและจาก 2 เกมที่ลงสนามก็ถือว่าแสดงศักยภาพออกมาให้นายใหญ่รายใหม่ได้เห็นแบบชัดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของซีดานอิกบาลที่โดดเด่นเกินห้ามใจจากที่ได้ยนโฉมเจ้าหนูคนนี้บอกเลยว่ามีความมั่นใจสูงแถมมีช็อตซีดาน turn ได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆซึ่งด้วยนักเตะในลักษณะนี้แบบนี้น่าสนใจว่าซีซั่นใหม่เทนฮากจะเลือกหยิบใช้บริการและก็ส่งลงสนามมากขนาดไหนส่วนในรายอื่นนะครับที่ดูมีแววและอนาคตน่าสนใจก็มีอย่างชาลีซาเวตลูกชายของร็อบบี้ซาเวตที่ได้โอกาสลงอย่างต่อเนื่องหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาถูกส่งลงสนามกับทีมชุดใหญ่เล่นในเกมเป็นทางการไปแล้วแน่นอนว่าด้วยแนวทางของเทนฮากที่ชื่นชอบให้โอกาสเหล่านักเตะดาวรุ่งเป็นทุนเดิมจึงเป็นโอกาสอันดีของเหล่าเด็กๆในกลุ่มนี้การได้พัฒนาฝีเท้าแถมถ้าซ้อมดีงัดศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่การได้ลงสนามกับทีมชุดใหญ่คงไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเผลอๆถ้ายกระดับตัวเองได้ดีมีความมั่นใจโชว์ศักยภาพออกมาอย่างต่อเนื่องอาจถึงขั้นยึดตัวจริงก็เป็นได้นะจ๊ะและหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการพูดถึงเบอร์ต้นๆจากการลงสนามอุ่นเครื่อง2นัดของแมนยูคงจะหนีไม่พ้นเอริกไบยี่ที่โชว์ผลงานออกมาได้สุดสะเดาเพราะว่านอกจากเกมรับที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นพี่แกยังคงพาตัวเองไปมีส่วนร่วมกับเกมรุกของทีมก่อนจะนำมาซึ่งแอสซิสต์งามๆให้กับมาคาเรตฟอร์ดทำประตูปิดกล่องในเกมนี้ย้อนเวลากลับไปที่เจอกับหงแดงที่กรุงเทพประการหลังชายอวริโคสนะครับถูกที่ถูกเวลาเสียเหลือเกินเก็บตกดักจังหวะของคู่แข่งได้เป็นอย่างดีแถมมีช็อตพาบอลตะลุยขึ้นมาเป็นจุดเริ่มต้นของประตูที่เข้าทำแบบสุดสวยเช่นเดียวกับนัดที่ได้ดวลกับเมลเบิร์นครับเจ้าตัวถูกส่งสนามเป็นในช่วงครึ่งหลังเกมรับก็ไร้ซึ่งปัญหาแถมเฉิดฉายจากจังหวะพาบอลเปิดเกมรุกจ่ายทะลุอย่างงามให้กับมาคาเรตฟอร์ดทำประตูกลายเป็นว่า2นัดของพี่แกนะครับมีส่วนร่วมไป2เม็ดทั้งที่บทบาทเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟบอกได้เลยว่านี่เป็นกองหลังที่ผลงานเด่นสุดของปีศาจแดงณเวลานี้ แต่ทว่าสิ่งที่น่าห่วงของไบยี่นะครับนั่นคือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่มักจะเล่นงานตัวเขาอยู่บ่อยครั้งไม่แปลกที่แฟนบอลแมนยูจะเสียดายกับฝีเท้าที่เขามีเพราะว่าตามผลงานประกันหลังรายนี้ว่าไม่เป็นรองทั้งลินเดเริฟหรือแม็กไกวร์เลยจริงๆส่วนอองโตนี่มาซิยาวก็กลับมาสู่ทัพปีศาจแดงอีกครั้งพร้อมบทพิสูจน์กองโตที่ต้องเผชิญในยุคของเอริกเทนฮากเปรียบไปก็คล้ายกับ reset ตัวเองใหม่อีกครั้งกับนายใหญ่คนใหม่และสิ่งที่เขาต้องทำให้กุนซือรายนี้เห็นว่าผลงานและฝีเท้ายังคงสามารถเป็นส่วนหนึ่งของทีมในซีซั่นหน้าได้แน่นอนว่าจากผลงานใน2เกมที่ได้โอกาสลงสนามมาซิยาวดูดีมีความมั่นใจขึ้นแบบชัดเจนมีความขยันทุ่มเทขยับหาช่องหาพื้นที่ได้มากกว่าเดิมดังนั้นนะครับก็ไม่แปลกที่2เกมที่ผ่านมาจะมีชื่อบนสกอร์ทั้งคู่แถมเกมล่าสุดก็ถือว่ามีโชว์ความนิ่งมีโชว์ความเฉียบคมให้ได้เห็นกันอย่างมากดังนั้นด้วยผลงานที่ออกมา2เกม2ประตูพร้อมความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆของนักเตะมันพิสูจน์แล้วว่ามาซิยาวมีดีมากพอในการอยู่แผนการทำทีมของเอริกเทนฮากและจะเป็นตัวช่วยเขากลับมาเป็นยอดดาวยิงอีกครั้งหลังถูกลักพาตัวไปนานรวมถึงเป็นการเพิ่มไฟแรงกระหายให้กับดาวยิงรายนี้กลับมาโชติช่วงดังเดิมส่วนเรื่องเอริกเทนฮากแม้2เกมที่ผ่านไปจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้แบบขาดลอยกระซวกมากถึง8เม็ดแต่ทว่าด้วยรายละเอียดต่างๆต้องยอมรับว่าเทนฮากยังคงมีการบ้านต้องปรับปรุงในเกมกับเมลเบิร์นต้องยอมรับว่าด้วยศักยภาพผู้เล่นที่มากกว่าความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายทำให้สามารถคว้าชนะมาครองได้สำเร็จแม้จะเป็นฝ่ายถูกออกนำไปก่อนตั้งแต่5นาทีแรกแต่หลังจากนั้นก็เป็นเกมแบบ one way แมนยูครองบอลครองเกมแทบจะฝั่งเดียวก่อนจะได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการออกมาซึ่งจากผลงานที่ผ่านมาสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือแนวทางทีมที่เทนฮากพยายามติดตั้งให้กับลูกทีมทุกคนแม้มันจะไม่ perfect ได้ 100% แต่มันเห็นทรงฟุตบอลที่ชัดเจนมีไอเดียเข้าทำมากขึ้นไม่สเปะสปะเหมือนที่มันผ่านมารวมไปถึงความกระหายในการเล่นที่กลับมาถูกจุดติดอีกครั้งโอเคแหละครับว่าเกมอุ่นเครื่องมันยังคงวัดอะไรไม่ได้มากนักแต่อย่างน้อยๆมันก็พอมีเรื่องดีๆให้แฟนบอลปีศาจแดงได้ร่าเริงดีใจกันอยู่บ้างก็คงจะเป็นเรื่องเกมปรีซีซั่นที่ฟอร์มดีแบบนี้แหละครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ